โอ้โหชื่อตัวละคร
เราจะ ชื่อใครเหรอ
พี่ว่าพี่ไม่น่าอ่านชื่ออะไร
คนไหน
<laughs>
อย่างเราอ่านเลย
น่ะที่เป็นหมออะหมอฝั่งนู้นอะหมอที่ไม่ใช่ผมอะ
<laughs> อะไรวะน้าทำไมเขาตั้งชื่อแบบนั้นเนอะ โอ้ออกเสียงไม่ได้นะเนี่ย พี่จะเป็น
อีกล้วยเล็ก
อีกคนเลย ใครวะ จะเป็นใครดีวะ
<laughs> พิมพ์หัวใจมาด้วยนะ
นักแต่งเพลงนะเฮ้ยอ๋อ คนเยอะละเธอเป็นก็ได้โห
คนเยอะอะไรพี่คนปั่นไม่เยอะเลย
คนปั่นเยอะแล้ว
มีคนเป็นอะไรไป
แต่ก้อนนั่นแหละ
<laughs> เมื่อกี้ยังไม่ได้วาดเลย
แต่เดี๋ยวรอบนี้จะวาดให้ดู ผมเอโดงาวะลัมโป ลัมโป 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 บึงปึง ตึงตึง ขึงขึงขุดขุด
มาแล้วสนุก มันขุดขึ้นข้างบนได้ไหมหรือขุดไม่ได้ <laughs> ขุดขึ้นบันไดได้ไหม
ขุดขึ้นบันไดคืออะไรวะ
ก็แบบว่าขุดแล้วเดินขึ้นบันไดไปด้วยด้วยอะงงไหม
เฮ้ยมันอยู่ใกล้กูมันอยู่ใกล้กู
เสียงมันฟุบฟับฟุบฟับนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
เกชาเกชา
ใช่เหรอ
เออ มันอยู่ใกล้กูขนาดนี้มึงคิดว่ากูจะดูผิดหรือไง
เสียงมันไม่หยุดเลยเนี่ย
มันเกชาโว้ย
เล่นตัวช่วยนี่ไม่เคยได้ได้ช่วยเลยได้ปั่นตลอด
เกือบไปมัน มันน่าจะไปทางพวกนายแล้ว
ไปทางผมแล้ว อุ้ยผมกดผิด <laughs> มันต้องเสียแอนิเมชันการขุดด้วยนี่ว่ะ
ใช่แล้วขุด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 
เออผมกลายเป็นลากใส่เพื่อนเฉยเลยขอโทษครับ
แล้วมาตีโดนอะไรวะนะ
ที่โดนเพื่อน
มันตึงตึงไม่ตีตีโดนเพื่อนแต่เพื่อนเลื่อนไปโดนแล้วนะ
ทำไมผมก็ไม่ลดวะผมกดขุดอยู่แท้
อ๋อแล้วกดขุดแล้วโดนตีตอนที่อยู่ในร่างขุดเลือดมันไม่ลดมึง
ๆอ๋อเป็นเทคนิค
เออมันจะ
ตีโดนบอทแหละหุ่นเมื่อกี้ หุ่นของช่างกล
อ๋อตีไอ้จ่อย โอ้ไม่นะช่างโกนดาร์กโซ
เดี๋ยวนักปรุงน้ำหอมตีผมจะรอพี่พูด
เหนื่อยวะ <laughs> เฮ้ย ไม่นะช่างกล
สู้เขา
คนที่จะมาช่วย คนคนนั้นก็คือ
พี่ใช่ไหมขอบคุณครับใจดีมากเลย
ถ้ามันอยู่ไกลพี่พี่จะไปให้แต่พี่ว่ามันต้องอยู่ไกลพี่เยอะ มาช่วยฉันหน่อยสิ
อยู่ตรงไหนอะอ๋อตรงที่ปั่นเลยนี่นะ
อยู่ไกลจัด
เข้าใจเลือกที่ดีนี่
ไม่ไหวนะครับอย่างนั้นอ่ะ
ผมควรจะขุดไปช่วยไหมหรือว่าผมเดินไปช่วยแล้วค่อยขุดเอา
ไม่รู้
ไม่เฝ้านะ
แต่นั่งรถไฟอยู่
โอ้กลับมาเฝ้าแล้วกลับมาเฝ้าแล้ว
อืม โอเค พี่กำลังไปช่วย
ผมก็กำลังไปเหมือนกัน
โอละโอละโอละ
ลากไปทางอื่นเลยเดี๋ยวผมปั่นเครื่องนี้
ได้เลย โอ้โห โอ้
ไล่พี่อะ
ใช่แล้ว
ตั้งรูปได้ปะ โอเคสวย สวยมากครับ ไปไหนแล้วเนี่ย
แน่นอนครับน้อง อย่างนี้ก็อยู่ขึ้นอยู่ที่นายแล้วช่างกล
ถ้านักปรุงน้ำหอมตอนเนี้ย ปั่นถึงได้เยอะจะดีไหมโอ้ยเครื่องกล โดนละเดี๋ยวจะล้มละ
โอ้ ไม่ทันวะ
<laughs> สงสัยต้องไปช่วยนักปรุงน้ำหอมปั่นแล้วแหละ เครื่องอยู่อีกฝั่งไกลเลย
โดนดูดไม่มันไม่โดนดูดนะ
ระยะไกลไปป่ะ
ไม่รู้เพราะว่าเพิ่งวางหรือเปล่าวะ
อาจจะ เครื่องฝั่งนู้นน่าจะเหลืออีกเยอะเครื่องฝั่งนี้เหลือเครื่องเดียวใช่ไหม รู้สึก
มีผีเสื้ออยู่ตรงนี้ ยายนี่มันร้ายมึง
ผมกำลังปั่นสุดชีวิต
มันไม่ไล่พี่แล้วอ่ะ มันทิ้งพี่ไปแล้ว อ้าวอ๋อไม่เอาน้ำปูน้ำหอมแทน ไปหาดีกว่าอ๋อคนเข้าสงสารยังไงวะ
ตีปังรัวๆอยู่
อยู่ตรงไหนไอ้คี
<laughs> นี่
โอเค คีเป็นตัวแล้วเดี๋ยวพี่ปั่นต่อให้
ได้ครับแป๊บหนึ่ง โอเค
แท็กมือแบบหล่อๆ แปะดี
<laughs>
เฮียโคตรเท่เลย
อุ้ย <laughs> มันมาทางนี้
ดี สู้ๆ
ตีผมละ ปั่นถึงไหนละ
ใกล้แล้ว
สามเก้าโอเค ผมน่าจะล้มก่อนนะ
เฮ้ย
เรียบร้อย
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
อุ้ย แอนิเมชันมันเพิ่ง reset อะ
โทษทีว่ะเรื่องมันเศร้า
ขุด
เรื่องของ
น่าจะขุดส่วนแต่แรก พลาด <laughs> ทำตัวเล็กๆไว้ <laughs> ตัวเล็กๆไว้ <laughs> เดินแล้ว เดินแล้ว <laughs> มันไม่มาทางนี้ด้วยนะ <laughs> เรียบร้อย
มันรู้ได้ไงวะ
<laughs>
ยายนี่มันร้ายนะยายนี่มันร้ายจะต้องไป
ไม่เนียนพี่ไปเรียนมาใหม่
อื้อ ขี้
<laughs>